ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับเจ้าสายชาร์จ USB Type C นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็รีวิวเลยนะ ก็มีเข็มขัดรัดสายไฟมาให้ด้วยอ่ะ แจ๋วอ่ะ ได้ปุ๊บก็รีวิวปั๊บไม่ต้องรอถึงตอนเช้าแล้วครับ ที่ผมสั่งมามันเป็นความยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ อันนี้ก็เอามาติดกับแฮนด์บาร์ เดี๋ยวมาดูนะตอนกลางคืนนะครับ ว่ามันจะสว่างสวยงามแค่ไหน แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปกับเจ้าที่ชาร์จ โทรศัพท์ที่ติดกับมอเตอร์ไซค์อ้าวผมเสียบไงวะ มือเดียวอะแป๊บนึง โอเคดันเข้าไป มืดหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องการแสงไฟตอนกลางคืนนะครับ จากเจ้าสายชาร์จอันนี้นะ เปิดสวิตช์เปิดเฮ้ย แสงมาแล้วเน่เอามารีวิวให้ดูกันตอนกลางคืนดึกๆแบบนี้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่แค่ 1 เมตรเท่านั้นนะ ดูอ๋อนี่มีไฟช่วยแล้วเนี่ยไงสว่างขึ้นเยอะ